นี่ พริกน้ำปลาใส่เน้นๆหน่อยพี่น้อง บ่อย่างเข้มนั่งนี่นะ ตั้งแต่เลียเป็นก็ไม่รู้จักคำว่าเค็มอีกเลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวยัดอีกเช่นเคย ในช่องครัวสาวป่วงกับบ่าวยัดนะครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวป่วงผัดข้าวให้กิน ข้าวเหลือในตู้พี่น้องเอ้ย ครับ นี่พี่น้อง พริกน้ำปลาทีเด็ด ผงชูรสโลหนึ่ง <laughs> พริกน้ำปลาพี่น้อง หวดลงไป มึงเนี่ย เป็นไง คักบ่ อันนี้ไปตับพริกน้ำปลาได้บวงนะ พี่ของแท้อยู่พี่ <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บๆ กันนะครับ โอ้ย หยัด ขาดบักนาวพี่น้อง ลืม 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 ข้าวผัดตะกี้บักนาวเนาะ เสียดายบ่มีต้นหอม มีแต่ว่าผักชี บักนาวครับ หวด นี่ พริกน้ำปลาใส่เน้นๆหน่อยพี่น้อง บ่อย่างเข้มนั่งนี่นะ ตั้งแต่เลียเป็นก็ไม่รู้จักคำว่าเค็มอีกเลย <laughs> โอ้ย อะไรนะวะ มาพี่น้องมา แซ่บๆ ครับ โอ้ย เนี่ยพวก น่าดีครับ เดี๋ยวเรื่อง ทำยังไง มาเด้อ มาเด้อ ที่เด็ดพริกน้ำปลา ส่วนนี้ไปตั้งปลาซื้อ ปีของแถมอยู่พี่ โอ้ย เป็นไงพี่น้อง กินให้เขาพอนะ นะ คำใหญ่ใหญ่ ไปเด้อ
ไปลิโตนผัว ลองน้ำนำเด้อ
<coughs> มีน้ำซุปด้วยวะนะ พอแล้วอย่าห่างเงี้ย ครับ โอ้ย ดอกบ้าง สูตรแบบเสียงดังให้เบิ่งก่อนนะ <laughs> สูตรแบบเสียงดังนะพี่น้องเนาะ
มึงสิเซาหรือมึงสิเซา ห่วย บักห่านี่
โอ้ย มันถืกขัดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ยังบ่สุดอยู่ โอ้ย ตายเลยจังซี่
สิมาคิดฮอดความหลังอยู่หั่น
มา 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 เอามา โอ้ย แกงตับ เด็ดน้ำต้ม บ่สดดอก อย่าเจ็บ <laughs> ไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณเด้อมื้อนี้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ครัวสาวป่วงกับบ่าวยัด กดไลค์กดแชร์ให้กันได้เด้อครับพี่น้อง หลายๆ เด้อ หลายๆ เด้อ รอผู้ติดตามครบอยู่เด้อ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ